สวัสดีครับ ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทีม NBT ของจังหวัดนนทบุรีเข้ามาสังเกตการณ์และก็ดูการเคลื่อนไหวของการทำฝรั่ง ชื่อว่าพันธุ์หงเป่าสือ
ปี2 ปีได้ต้นขนาดนี้นะคะ ฝรั่งของเราพันธุ์หงเป่าสือพันธุ์ดีค่ะ
แล้วมันดียังไงอ่ะพันธุ์นี้ที่เลือกมา
แล้ว กินอร่อย
กิน
กินอร่อย
กรอบ
อร่อย
กินอร่อยกรอบ
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มไม่กระด้าง
ไม่กระด้าง
เนื้อละเอียด
อืม
และสีสวย
แล้วตอนก็คือกิ่งคุณภาพดี เฮียเขาคัดมาจากสายพันธุ์ดี
เป็น
แล้วดูกิ่งเนี่ยจะเป็นกิ่งที่ ถ้าใครซื้อไปปลูกแล้ว ยอดจะได้3 ยอดเป็นพุ่มสวยตั้งตรง แต่ว่าการปลูกต้องดูแล
ปลูกง่ายไหม
ให้ทั่วถึง ปลูกง่ายอีก
เป็นพืชที่ปลูกง่าย
ง่ายใช้น้ำดี
เลี้ยงง่ายให้น้ำมากๆหน่อยแล้วไม่แฉะโตไว
ผลผลิตเป็นไง
ผลผลิตดก
ผลผลิตดก
สรุปแล้วฝรั่งเนี่ยมีหลายสายพันธุ์ พันธุ์หงเป่าซือเนี่ยตอนนี้ดีที่สุดว่างั้นได้นะ
เป็นพันธุ์พิสูจน์แล้วว่าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขา
ดี
ทำผลผลิตได้สูงคุณภาพดี และน้ำหนักดีด้วยอย่างต้นหนึ่งเนี่ยสามารถจะทำ100 ผลได้ในเวลา 4 เดือนเราก็มาอยู่ที่หงเป่าสือ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ได้ทำการตอนยอดไปแล้ว
โอเค
ครับนี่นะครับ
กำลังดี ไม่หวานมากนะกำลังดี
หงเป่าสือ ที่เด็ดจากต้น พร้อมรับประทานเลยครับ
อืม
สวย
อืม
กิ่งยอดสวย
ลักษณะ กิ่งสวย
ง่ายดูแลง่าย
ปลูกง่ายดูแลง่าย
อืม
นะกิ่งสวยนะฮะกิ่งสวยแข็งแรง
ก็
โตไวใหญ่เร็ว
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับพืชใดๆก็แล้วแต่พันธุ์ดี
ดี
พันธุ์แข็งแรงแล้ว มีรากมาก ก็จะโตไวก็เป็นพันธุ์ที่ยังราคาแพงจะราคาแพงไปได้อีกสัก2
ค่ะ
ปี
อืม
ได้
นะเพราะว่าในตลาดเนี่ยยังไม่อิ่มตัว
ค่ะ
บอกแล้วนะ
ครับครับ
กี่เดือนครับเวลาปลูกไปกี่เดือนกี่ปีถึงจะได้ผลเวลาเกษตรกรนำไปปลูกเนี่ย
ก็ประมาณ7 เดือน
7 เดือน
7 เดือนเนี่ยถ้าจะห่อลูกห่อได้เลย
อ่า
7 เดือนเนี่ยมีลูก
แสดงว่าหลัง
ใช่ใช่
7 เดือนใช่ไหมเฮีย
นำไปเพาะปลูก
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่า หนูตอนอยู่หนูรู้
9 เดือนกว่าๆก็เริ่ม
อ๋อ
มีกินละ
หนูตอนอยู่หนูรู้ว่า 7 เดือนเนี่ยห่อลูกได้
โอเค ก็ พูดง่ายยังช้าสุดก็ประมาณ7-8 เดือนเนี่ยได้แน่นอนนะอ๋อโอเค
ได้แน่นอนได้ผลิตผลแน่นอน
ครับ
อ่ะ
ก็ท่านใดที่คิดว่าที่สวนยังพอมีที่ลง
อ่า
พืชที่เป็นทางเลือกใหม่ที่จะทำเงินทำทองเร็วก็คือฝรั่ง
อ่า
นะปลูกไปแล้ว 6-7 เดือนเนี่ยเริ่มมีดอก แล้วก็9 เดือนถึง10 เดือนก็เริ่ม
เริ่มตัด
เก็บตัดสู่ท้องตลาดได้ และแน่นอนฮะ ต้นหนึ่งเนี่ยในรอบ 12 เดือนนะ มีผลผลิตเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30 โล 30 โล ไม่ต้องมาก ถ้าโลละ 80 บาท เข้าไปเท่าไหร่ละ 2,000 กว่าบาทนะฮะ
ต่อหนึ่งต้น
ต่อหนึ่งต้นนะ 2,000 กว่าบาท ถ้าปลูก 10 ต้นก็ 20,000 กว่า ถ้าปลูก 100 ต้นก็ 200,000 กว่า
ฝรั่ง ดูแลง่าย
ดูแลง่ายปลูกง่าย โรคน้อยแมลงน้อย ปีหนึ่งเนี่ยต้นหนึ่งอ่ะ ทำเงินไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท ถ้ายิ่งก้านมันเยอะ มีทั้งหมด 80 ยอด ต่อ 4 เดือนนะ เราก็เอาไว้ได้ ถึงอย่างน้อยก็ 80 ลูกอ่ะ 80 ลูก 5 ลูก 2 โลงั้นก็ชุดหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 40 โลนะ
ข้อดีก็คือมีผลผลิต
นี่แหละครับผลผลิตที่ เป็นฝรั่งที่ให้ผลผลิตเร็วและ มูลค่าสูงมากครับ